ไปค่ะทุกคนไปรับเด็กๆกลับบ้านค่ะ แล้วก็จะเลยไปซื้อ เอ่อ ไม้กวาดนะคะ มากวาดหิมะออกจากบริเวณ ลานจอดรถหน้าบ้านนะคะทุกคน ป้าป๋าเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็เลยมารับแอนนะคะ แล้วก็เราก็จะเลยไปรับลูกๆนะคะ ที่เนอร์เซอรี่ เดือนนี้เป็นเดือนที่ สาหัสนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า เป็นเดือนแห่งเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ของขวัญต่างๆก็จะเริ่มทยอยซื้อ เงินเดือนออกเมื่อวาน อีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วแหละ คิดว่านะ <laughs> แล้วก็มันเป็น เดือนที่ตรงกับเราจะต้องจ่าย ผ่อนชำระงวด บ้านค่ะ เออ เรามีข้อสัญญาว่าจะ จ่ายผ่อนชำระทุกๆสามเดือนนะคะทุกคน ก็เดือนนี้มันตรงกับเดือนที่เราต้องจ่าย ผ่อนชำระบ้านเหมือนกันก็ โอเค ต้องประหยัดต้องต้องดูสถานะการเงินให้ดีๆเดือนนี้เดี๋ยวถึงเนอร์เซอรี่ละเดี๋ยวเราออกไปรับเด็กๆกันค่ะ ดูหิมะเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ก็กำลังตกอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆ มืดละใกล้มืดแล้วค่ะทุกคน
Dygtig.
ไปรับออกมาจาก เนอร์เซอรี่แล้วอยู่ในห้องแต่ง
Hvor er du blevet dygtig?
ตัว
Du er så stor en dreng nu. Ja, det er Marius. Du vil have noget? Må han få lidt af din drik?
ถั่ว อีถั่ว
Tror han er tørstig.
Nej, hvor du dygtig, Marius.
Hov, undskyld.
เด็กๆเข้ามาในรถแล้วกำลังขับรถไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เมื่อวานแอนซื้อ เอ่มรองเท้าใส่อยู่ในบ้านให้มิกมายูสนะคะ แต่ว่าไซส์มันขนาดเล็กไปก็เลยว่าจะลองเอาไปคืนเขาเปลี่ยนเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่าเพราะว่าป๊าป๊าเขา ตัดไอ้ ที่ว่าเป็น ป้ายยี่ห้ออะไรออก แล้วอ่ะเออไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่าลองลองก่อน
Hvad nu? Jamen, jeg er stoppet nu, fordi der er rødt.
มามาตามหา ไม้กวาดกวาด กวาดหิมะกันต่อนะคะทุกคน ทุกคนดูนี่เขาขายอุปกรณ์ตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะทุกคนดู เดี๋ยวหาดูก่อน บนหลังคาก็มีนะทุกคน เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านไปสักตัวสองตัว เราต้องตกแต่งซะหน่อย ถึงไม่ค่อยยังตังแต่ก็อยากจะตกแต่ง Far, skal vi ikke købe julemand med hjem? น้องเจ้าอะไรกลับบ้านด้วยหืม เอา nissemand กลับบ้านไหมกับ nissepige ไหม เจอแล้วค่ะทุกคนแต่มันใหญ่มาก เราแค่ต้องการใช้ขนาดกลาง อันนี้มันขนาดใหญ่เลย แบกกันไม่ไหวหรอก ให้ป๊าป๊าเดินไปถามพนักงานขายก่อน ป๊าป๊าจะ ซื้อเกลือเอาไป
Åh, det er sådan noget specielt noget.
โรยนะคะ Skal vi så købe så specielt?
Helt godt, far.
คิดว่าจะซื้อตุ๊กตา ตุ๊กตาซานตาคลอสกลับบ้านนะคะทุกคน โอเค
Har du fundet dinosaurer? Det er derfor, du vil have os herhen.
โอ้ยมากับลูกชาย มากับเด็กๆ เจอของเล่นโอ้ยใหญ่
Skal du også ned og kigge?
เข้มเบอร์กาวโค
Om der er noget legetøj, du kunne tænke dig, hva'?
ออกจากร้านไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเด็กๆไม่หมดพลัง
Ja, hvad er det for noget?
โอ้ยใหญ่ๆสมาหลายถ้อย ฮะ ของเล่นเยอะจริงๆ
Den har far lært, den køber han ikke igen.